สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะบรรยากาศยามแลงนะคะคึกคักนะคะจ้า
ป้าดาเป็นหวัดหายหรือยัง
คะ
กลุ่มเลย
เป็นหวัดหายหรือยัง
ในกลุ่มไหน
เออ
จำเจือได้
จำเจือได้
ไลน์บอก
เออแม่
เรือฉันมีบ่อยู่นี่นะ
ถ้ายังไม่หายยังไม่ต้องไป
ยูทูบบอก
เพราะเมื่อวานก็ติดกันจนนาวค่อยก็ฉีดยาดักไว้
เหลือพี่ปุ๊
ไปเป็นบัตรใส่แมสเดี๋ยวนี้
เหลือพี่ปุ๊พี่เสือ
น้ำปลาไหลเปรี้ยวไม่ไปเลยเจ้าติดกันเลยเนี่ย
ไปนะจะว่าไปนะไปไปไปเปลี่ยนชุดไป
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวจะพาคุณนีเดินทางไปก่อน
เออ
ตามไปนะ ไม่ แล้วจะมาคิด ค่าไอ้กดนั่นน่ะแพงไหม
แล้วเสือกับปูแล้วแต่ว่า
ไปซ่าจักน้อยหนึ่ง
ไปไป
หนามาหน่อยมาอยู่
เออเดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกเขาเดี๋ยวบอกเขาไม่ยากหรอก
ถ่ายเขาอยู่นี่แล้วเขามาเหรอ
ไปเราไปรอตรงนู้นไป
เราเข้าเลยนะ
แล้วไปดักเรากลางเลย
ปิดเครื่องเนาะไปปิดร้านแล้วนะเก็บ
มีเขารถเสือมาแล้ว
ทุกอย่างแล้วเนาะประดาเนาะ
เอาปิดปิดปิดมา
วาล์วลงวาล์วน้ำปิดแล้วนะนี่ปิดวาล์วน้ำนี้ด้วยกันพลาด ไปมืดไปใส่กางเกงขายาว
เอาไปเผาแล้วบอก
การเข้ามาแล้วเอาไปแล้ว
ถึงว่าคือจังสาธุนี่แหละ
เวลา
หมดตั้งแต่เปลี่ยนชุดไป
บอกให้กินข้าวก็บอกไม่กินไม่กินไม่กินนะเสือนะเวลานี่ก็บอกว่าถึงเวลา
ไม่กินเลยนะ
ผู้ลามืออื่นผู้ลาก็สิเมื่อ มือเนี่ยมือแรกผู้ลา
มันจะได้ห่อใส่ถุงเนี่ยก็จะกระต้มเปียกนี่แหละ
ท่ายังเหมือนเฮ้ยเฮ้ยร้านทำแล้ว
เราจะเป็นคน
นี่บอก
เราจะเป็นคนพูดตรงๆ
เออ ไม่เขาใส่ฟาด เขาฟาดหมด
ที่ถือไม้ได้ฟาดนะเดี๋ยวฟาดนะ
ฟาดฟาดจ้ะ น่า
หาไม้หาไม้จะฟาด
เดี๋ยวจะได้
ไปเตรียมตัวพี่เอ็น
เอาก็เดี๋ยวมันยังมาหอด8 นาทีเลยนะ หายไหมอยู่นี่นะ
เอาระหว่างทางก็ได้
รอให้มันได้8 นาที
ไปแบบนี้นะเขาจะถามว่า เป็นลูกค้าหรือมาสมัครงาน
บอกเดี๋ยวไปเปลี่ยนแน่นอนเดี๋ยวไปเปลี่ยนแน่นอน เดี๋ยวไปเปลี่ยนแน่นอน
จ้า
อยู่นี่ก็ได้เนาะ
จ้า
พี่แอนก็ไม่ได้ไปเนาะ
ไปสิลูกโอ้โห
ให้
อยู่เฝ้านาค่ะลุง ค่ะ จ้า เปิดเลยยังไม่ได้ใส่กุญแจหากุญแจน้ำเสืออยู่ จ้า
แจในลิ้นชักอะป้าดา
เสือเอาไปค่ะเปิดดูแล้ว
ถ่ายไหมนะ
เตรียมตัวนะคะเดี๋ยวเราก็ ไปรดน้ำต้นไม้นะคะเดี๋ยวรอเสือมาก่อนเนาะ UFC มาจะพาไปเลี้ยงที่ร้านอาหารนะคะแต่ว่าแม่ดาไม่ค่อยสบายนะคะ เดี๋ยวเรามารดน้ำกันต่อนะคะรดน้ำยังไม่เสร็จเลยนะคะ บรรยากาศยามแลงคือ เสือยังไม่มานะคะ ก็เลยยังปิดประตูไม่ได้ กุญแจอยู่กับเสือ เสือกับปุ๊ไปรับน้องหมิวนะคะ น้องหมิวสอบโอเน็ตนะคะ เราก็จะมารดน้ำในสวนนี่แหละค่ะ แม่ดาก็ตั้งแต่ไปบ้านมานะคะ ก็ไม่สบายนะคะ ไม่สบายเป็นหวัดหวัดลงคอนะคะ เจ็บคอนะคะ ก็เปิดสปริงเกอร์ใส่ตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเนาะ โอ้ เดี๋ยวดึงมาอีกนิดนึง คือเอาสายยางมาต่อแล้วมันก็ยาว ดึงมาอีกนิดนึงนะคะ นี่ โอ้ ทีนี้เราก็ ไปรดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เปิดสปริงเกอร์ไว้ฝั่งนี้เราก็ไปรดอีกฝั่งหนึ่ง ให้มันดึงให้มันมา ทางนี้อีกนิดนึง โอ้ มันจะได้ทั่วถึงฝั่งทางนี้นะคะ แล้วเราก็จะไปรดอีกฝั่งทางบ้านป้าอ้วน แล้วก็ มาย้ายไปอีกทางนู้นนะคะ ทางนี้ก็เปิดใส่แล้วเนาะ ไหนเสือมาหรือยังเนาะ รอกุญแจอยู่ บรรยากาศยามแลงนะคะ ก็อาจจะเงียบอยู่ ปุ๊บปั๊บ
แล้วเราก็พูดไม่พูด
เจ้าคุณก็โตเป็นหนุ่มแล้ว
นะคะก็ FC เดินทางมาหาลุงช่างนะคะ ที่นี่นะคะก็มาจาก ช่อง สายฟ้านะคะคุณพอลลี่นะคะช่างตั้มเองนะคะสุดหล่อนะคะหนุ่มเกาหลีบุกมาถึงบ้านปู่กันเลยทีเดียวนะคะ FC ก็เดี๋ยวจะพาลุงช่างไปไหนนะก็เขาเรียกว่า เดี๋ยวติดตามชมคลิปนะคะค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ
อยากได้พัดลมอ่ะแม่
เป็นกำลังใจ อย่างน้อยได้จากคลิปหนึ่งก็ โอ้เสือ
รอเสือ กับปุ๊
โอ้ ใครไม่ได้ไปใครก็ให้ ไป
รอแล้วครับ ทีนี้อยากนั่งกันไหน
อืม นั่งหมด จะไปกับใคร
มากับพี่คิมครับ
ไปกับพี่ชิด
มืดมืดไป
กรอบเลยบอก
ครับ
ที่นี่นั่งนี้บอก
ขึ้นจะรถไปเองเลย
เออ คุณพอลลี่นั่ง
เพื่อนไม่กล้านั่งคนเดียว
แม่ไปกับใคร อ้าว ลูกชายก็
มืดมืดไปกับช่างตั้ม
ผมไปกับพี่คิมครับ
อ้าว
เจ้าคุณไปกับพ่อ
เดี๋ยว
เจ้าคุณไปกับพ่อนะ แม่เราจะมาขึ้นกับรถทุกคน ก็ไปร้านอาหาร
มีบุญก็หาแม่แล้วตอนนี้ แม่อยู่นี่
มีกระเป๋าใครเนาะตก
มีบุญแม่อยู่นี่
อ๋อของเขาเนี่ยป้าให้เลยไว้
มืดก็จะไปกับชิดนะคะ ก็บรรยากาศยามแรงนะคะ ตอนนี้ก็รอนะคะ รอเสือกับปุ๊นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ผ้าเขาเนี่ย